การพัฒนากระบวนการการตลาดของธุรกิจการค้าสมัยใหม่ด้วยกลยุทธ์ Digital transformation ปัจจุบันการเข้าสู่การตลาดค้าปลีกสมัยใหม่ หรือธุรกิจสมัยใหม่ ผู้ประกอบการต้องมองเห็นถึงความต้องการของผู้บริโภค ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ความทันสมัย เทคโนโลยีที่เข้ามามีส่วนในการเข้าถึงผู้บริโภค และการเปลี่ยนแปลงองค์กร จึงเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ก่อนเข้าเนื้อหาเรามาดูพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ใช้เทคโนโลยีมาจับจ่ายใช้สอย เข้าถึงธุรกิจในยุคเทคโนโลยีกันค่ะ โดยปริมาณการใช้เทคโนโลยีของผู้บริโภคในปัจจุบันอยู่ที่ 89.5% เพิ่มขึ้นจากปี 2565 ที่มีการเข้าถึง 88% มิติการใช้งานสัดส่วนผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตของไทยอยู่ที่ 87.6% เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา 85% มิติการเปิดเสรีของตลาด สัดส่วนผู้ประกอบการที่มีการจำหน่ายสินค้า บริการผ่านทางโลกออนไลน์ ในปี 2566 สูงถึง 31.53% Digital transformation กระบวนการในการนำเทคโนโลยีมาสร้างสิ่งใหม่ หรือเปลี่ยนแปลงสิ่งเก่าจากการดำเนินธุรกิจให้เหมาะสมกับธุรกิจในยุคดิจิทัลที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยครอบคลุมทั้ง 3 มิติคือ มิติทางกระบวนการธุรกิจขององค์กร มิติทางวัฒนธรรมองค์กร และมิติด้านประสบการณ์ของลูกค้า ความหมายของการตลาด กระบวนการการตลาดที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า และสามารถนำสินค้าออกไปสู่ผู้บริโภคได้อย่างทันเวลา ทำให้ผู้บริโภคเกิดความพึงพอใจในตัวสินค้า เรามาเข้าสู่ keyword แรกกันค่ะ กระบวนการการตลาด เป็นกระบวนการการวิเคราะห์การตลาดของธุรกิจ มีการดำเนินงานในตลาดของธุรกิจที่ผู้ประกอบการทำนั้นๆ ว่าต้องมีการดำเนินงานไปในทิศทางใด เพื่อให้เข้าถึงลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายได้ และคำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาในกลยุทธ์ กลยุทธ์ทางการตลาด การวางกลยุทธ์ทางการตลาดมีหลากหลายกลยุทธ์ เช่น 7P 4P แต่ใดๆก็ตาม แต่ละกลยุทธ์ก็จะมุ่งการวางแผนให้กับธุรกิจเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการวางแผนกลยุทธ์ที่สำคัญคือ ต้องมีแผนสำรองเสมอ การพัฒนา Digital transformation Digital transformation เป็นการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีนวัตกรรม ตั้งแต่ในองค์กรจนไปถึงกลุ่มเป้าหมาย หรือ Target ของธุรกิจ โดยการเปลี่ยนแปลงการทำงาน การเข้าถึงลูกค้าในโลกของเทคโนโลยี เพราะปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงธุรกิจให้ทันสมัยมากขึ้น จะทำให้ธุรกิจเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้น สุดท้ายนี้ การพัฒนากระบวนการทางการตลาดให้เป็นธุรกิจการค้าที่ทันสมัยเป็นสิ่งสำคัญ หากจะทำให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้ ควรพัฒนาเข้าสู่ยุคดิจิทัล เพื่อความสะดวกสบายในการเข้าถึงของกลุ่มเป้าหมาย อีกทั้งพฤติกรรมของผู้บริโภคในปัจจุบัน ส่วนใหญ่เริ่มหันมาใช้เทคโนโลยีมากขึ้น จึงมีการพัฒนากลยุทธ์ในธุรกิจให้เข้ากับนวัตกรรมขององค์กร หรือพัฒนาบุคลากรในองค์กรให้เข้ากับนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้ธุรกิจก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง Digital transformation